วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบพี่วาโยอีกแล้วค่ะ วันนี้กินง่ายๆค่ะ อยากกินมากคือปลาทูทอดแล้วก็ น้ำปลาพริกค่ะ เห็นไหมคะ อือหือ น่ากินมาก มื้อนี้แบบว่าอร่อยอีกแล้วค่ะ
สวัสดียังเป็นทางการอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินเลยดีกว่าเนาะ อื้อหือ หอมไปหมดเลย ข้าว หมดเลยแล้วกัน ข้าวคือหุงไว้แล้วก็แช่เย็นไว้ไง หุงทีเดียว แล้วก็เอามาเวฟ อืม ปลาทูทอดค่ะ ราดน้ำมันด้วยนะคะ ก็คือทอดเสร็จปุ๊บ เอาน้ำมันราดไป แล้วก็สาดน้ำปลาไปค่ะนะคะ ปลาทูซื้อมาจากตลาดกระทู้ ไม่ใช่ตลาดกระทู้สิ พูดผิด ตลาดหน้าบ้านอุ๋ยเป็นหน้าหมู่บ้าน สามตัวสี่สิบบาท ถูกมาก อือหือ มา เรามาเริ่มกินเลย คู่กับน้ำปลาพริก อืม สุดยอด มา ตัวไหนก่อนดีล่ะ นี่ไง กินกับมือนะคะ เหมือนเดิมวันนี้ มีน้ำล้างมือพร้อมค่ะ อืม เช็ดชู่ก็พร้อมนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันที่ ก็วันที่ สิบห้า พฤษภาคมแล้วเนาะ วันเวลากลางเดือนแล้วไวมาก อืม ฟิน คือปลาสดปีเลย ซื้อจากบ้านหน้าบ้านอุ๋ย อืม สามตัวสี่สิบบาท แต่จะทอดสามตัวเลยนะ ก็กลัวกินไม่หมด สองตัวแล้วกัน คืออีกตัวหนึ่งอ่ะ ก็เก็บไว้ แช่ฟิตไว้ ถ้าไม่สดไม่เป็นไร เอาไว้ใส่แบบเครื่องแกงส้ม เครื่องอะไรที่ว่า นี่ค่ะ ที่บ้านจะชอบมาก ต้องราดน้ำมันนิดนึง อืม แล้วก็ราดน้ำปลาหอมแดงเจียว อย่างนี้ค่ะ สูตรเด็ดเลย บอกเลยนะคะ แบบนี้ นานๆกินทีไม่เป็นไงค่ะ อืม คือทอดง่ายๆค่ะ ทอดให้กรอบเสร็จสับเลยนะคะ ก็ตักใส่จาน ราดน้ำมันที่ทอดไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็สาดน้ำปลาไปเลยค่ะ สาดแบบพอดีพอดีนะคะ อืม คิดถึงบ้านเลย ที่บ้านชอบทอดแบบนี้ ทอดเสร็จราดน้ำมันไปหน่อย อืม แต่ถ้าคนรักษาสุขภาพก็ไม่ควรนะครับ อืม อร่อยมาก ปลามันสดไง อืมต้องราด น้ำมันอย่างนี้ค่ะ อืม พร้อมด้วยน้ำปลาพริก เด็ดเลยเมนูนี้ อืม ชื่นใจ อืม คือฟีลประมาณว่า ปลาทอดมีน้ำมันแบบเวลากินแบบ อืม ไม่อยากพูดค่ะ อร่อย ราดน้ำมันไป พริกหอม เข้ากัน ถ้าคนกินกลับไม่เก่งตัวเดียวก็กินข้าวที่จานของเราค่ะ เป็นมื้อที่แสนง่าย แล้วก็ไม่แพง แถมอร่อยชื่นใจค่ะ ลองไปทอดดูได้นะครับ อร่อยจริงๆสูตรนี้ แต่น้ำปลาที่ราดต้องน้ำปลาอย่างดีนะคะ ที่บ้านใช้ไม่กี่แบบ ขอเป็นตาอย่างดี ช่วงนี้จะใช้ตาชั่งค่ะ บางทีก็ หอยนางรมก็ใช้ได้ เมกะเชฟก็ใช้ได้ค่ะ ดูอย่างนี้ค่ะ ราดน้ำมันก่อน ปลาคือทอดแบบกรอบสวย อย่างนี้ มันใช่เลยมื้อนี้ ฟินอร่อย ตอนนี้นะคะ รอ รอทุเรียนค่ะ ออเดอร์ทุเรียนไป เพราะสัญญากับตัวเองแล้วว่า ถ้าได้เงินประกันสังคมเนี่ย จะจัดทุเรียนหนึ่งลูก เลยจัดพันธุ์ใหม่ ทุเรียนพันธุ์ใหม่เลย นิว นิว ของชื่อพันธุ์ว่า จันทบุรีสามค่ะ เขาบอกเป็นก้านยาว ผสม กับชะนี โลละสองร้อยสามสิบบาท เขาน่าจะจัดส่งประมาณวันจันทร์วันอังคาร เพราะออเดอร์ไปแล้ว อยากลองชิม เกิดมาในชีวิตไม่เคยกินเลย อร่อย ฟินมาก พี่วายโยเป็นคนชอบกินปลาทอดอยู่แล้ว คือมันจะมีความมันๆเค็มๆ ความเค็มเนี่ยได้จากน้ำปลา แต่ต้องเหยาะอย่างพอดีนะฮะ น้ำปลาอย่าเหยาะเยอะ แต่ถ้าใครเลี่ยนน้ำมันก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ทอดแห้งๆแล้วก็ราดน้ำปลาก็ได้ ร้อนๆตอนร้อนๆเลย มันจะได้ซึมซับเข้าเนื้อปลา อืม อืม ทายถูกเห็นไหมครับว่า ถ้าทอดสามตัวเนี่ย ยังไงก็กินไม่หมด ตอนนี้ ตอน ตอนเนี้ย เด็กๆก็กลับบ้านกันหมดแล้ว ก็ไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะปลาทอดเนี่ย ทอดเสร็จแล้วต้องกินเลย ค้างมากไม่ได้ อย่างมากก็แค่วันเดียว แช่เย็นแล้วมาอุ่นมันก็ไม่อร่อย คือโลหนึ่งที่ซื้อมาเนี่ย โลละแปดสิบบาท สามตัว ครึ่งโลค่ะ สี่สิบบาทคือถูกมาก อืม การทอดปลานะครับ คนใจร้อนทอดไม่ได้ค่ะ ต้องใจเย็นๆ ใจร้อนปลาเละหมด อืม กรอบมาก ต้องทอดไฟกลางๆ ให้มันสุกข้างใดข้างหนึ่งก่อนแล้วให้กลับ บางคนใจร้อนเนี่ยพลิกไปพลิกมาเนื้อปลาเละหมด หั่นหอมน้อยไปหน่อย น้ำปลาพริกก็ง่ายๆ น้ำปลา มะนาว น้ำตาลนิดนึง แล้วก็พริกหอมแดงซอย สาบไปเลย ชอบมากน้อยแค่ไหน ต้องพริกขี้หนูสวนนะ มันจะเข้ากันมาก มันจะหอมไง หอมแดงต้องเป็นหอมแดงไทยค่ะ หอมแขกหอมพม่าไม่อร่อย มันไม่หอม อืม กินน้ำมัน แล้วก็ จิ้มน้ำปลาพริก อืม อืม ตรงนี้ก็อร่อย อืม อ่ะส่วนนี้อร่อย กรอบ อืม บางคนกินได้ทั้งตัวแหละ อืม คุณเฟยอ่ะเป็นคนกินปลาคุ้มมากพูดเลย นางแทะหมดอ่ะ อืม อิ่มแล้วนะคะเนี่ย แต่ ฝืนกินปลาให้หมดเสียดาย ตอนนี้เวลากินข้าวนะครับประมาณสี่ทุ่ม มื้อแรกค่ะวันนี้คือมื้อแรกเลย ตื่นมาประมาณ บ่ายสาม นะฮะ ก็มื้อแรกก็ ไม่ได้กินอะไร กินแค่ กล้วยน้ำว้า ไปหนึ่งลูก และมะละกอไม่กี่ชิ้นแค่นั้นค่ะแล้วก็น้ำ เนี่ยมากินมื้อแรกเลย มื้อต่อไปคงไม่มีแล้ว มื้อต่อไปน่าจะวันนี้น่าจะกินทุเรียน อืม เพราะว่า ซื้อทุเรียนมาค่ะ วันนี้กินนี่บ้าง ชะนี ที่ภูเก็ตขายโลละร้อยเนื้อสวยมาก ไปเจอร้านดีโชคดีตลอดเลยเนี่ย เวลาแบบว่าไปซื้อทุเรียนชอบเจอร้านดี ทุเรียนชะนีอ่ะโลสองโล สองโลสองขีด ซื้อมาสองร้อยยี่สิบบาท ก็น่าจะกินได้สองวันถึงสามวันอยู่ อันนี้เราพูดตรงๆเนาะ ใกล้อิ่มแล้วเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วค่ะ วันนั้นได้ได้ลงคลิปอ่ารีวิวกินทุเรียนหมอนทอง มีคนเข้ามาเม้นนะ ช่วงนี้เขาตกงานอยู่ อยากกินแต่ไม่ได้กินแบบว่า พี่วาโยกินเผื่อเลยนะคะเชื่อไหมในความรู้สึกเรารู้สึก รู้สึกเอ็นดูน้องเขาอะเนาะคือเราเข้าใจนะเราเข้าใจเวลาคนอยากกินอะไรไหมแล้วมันไม่มีเงินจะกินหรือมีเงินแบบมันต้องเก็บไว้อะมันต้องเก็บไว้ พี่ก็รู้สึกมันมัน เข้าใจเลยเนี่ยแหละถึงเข้าใจถึงพยายามเวลากินอะไรเนี่ยจะพยายามไม่กินทิ้งกินขว้างเพราะคนที่เขาไม่มีเงินคนที่เขาลำบากเรามันมีนะครับ ส่วนตัวพี่เองพี่ก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรนะคะคือพอมีพอมีพอกินนะคะแต่พี่ก็บอกไว้ก่อนว่า พี่มีความสุขกับการกินนะคะความสุขของพี่อ่ะ อยู่ที่การกินการระบายต่างๆคือพี่ไม่เที่ยวผับเที่ยวเธคพี่ไม่สูบบุหรี่พี่ไม่กินเหล้านะคะ พี่ไม่เที่ยวเตะอะไรเลยพี่จะมีความสุขกับการแบบดูหนังกินข้าวกินอาหารอร่อย happy เวลาพี่ทุกข์ใจอะไรเนี่ยพี่ได้อาหารทุกอย่างมาเยียวยามาบรรเทาเนี่ยมันทำให้พี่รู้สึกว่ามันสดชื่นนะครับก็เวลากินอะไรพี่มีความสุขพี่ยอม พี่ยอมเสียค่ะกับของกินแต่พี่ประหยัดอย่างอื่นนะคะ ของกินพี่กล้าจ่ายนะแต่แต่ต้องไม่แพงจนความพอดีในมาตรฐานของเอ่อรายจ่ายรายได้ของเรานะรายรับของเรานะคะ ทุเรียนโลกหนึ่งห้าหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยพี่กล้าจ่าย เพราะว่านานๆกินทีเราไม่ได้กินบ่อย อย่างเช่นทุเรียนที่ผ่านมาเนี่ยพี่ซื้อมาก็เออในระยะเดือนสองเดือนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่แล้วล่ะสามร้อยกว่าสองร้อยกว่าก็เป็นพันละเกือบพันเกือบพันก็ถือว่าไม่มากนะคะ เพราะว่าแต่จะกินอะไรแต่ละทีเนี่ยพี่วาโยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าเออได้เงินตรงนี้มาก็ซื้อไม่ใช่ว่าจะใช้จ่ายไปสุรุ่ยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาว่าเออแบบ กินทุเรียนทุกวันไปบ่อยจังเลยอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวจะมีดราม่าเกิดขึ้นเราต้องมาอธิบายให้ฟังก่อนว่าความสุขของเรามันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะนะคะถ้าบวกลบคูณหารสำหรับคนที่ชอบกินเหล้าหรือชอบทำอะไรที่แบบ เออแบบอะไรเงี้ยมันมีความสุขต่างกันนะคะเราต้องคือยังไงอะ ทำยังไงก็ได้เราไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นนะคะแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเองทำไปเถอะค่ะความสุขนะคะโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเม้นบางทีอ่านเม้นทุกๆเม้นนะคะถ้า พี่วาโยว่างตอบ พี่วาโยจะตอบทุกคนค่ะนอกจากจะไม่เห็นจริงๆนะคะเพราะว่า เราถือหลักในคติที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะพี่วาโยจะไม่ happy อย่างมากเวลาไปเม้นใครนะคะ คือแล้วเขาข้ามคำตอบเราไปโดยไม่ตอบเราเนี่ยพี่วาโยรู้สึกไม่ค่อย happy นะคะพี่วาโยถ้าไม่ตอบใครเลยพี่วาโยจะไม่ตอบเลยแต่ถ้าได้ตอบใครแล้วพี่วาโยจะตอบทุกคนไม่ได้ว่าจะมาซีเรียสเรื่องเล่นเฟซหรืออะไรนะคะแต่ว่าพี่วาโยเป็นคนแบบนี้ค่ะคนเรามันไม่เหมือนกันพี่วาโยคิดว่าเขาก็คงจะไม่ happy ถ้าเราไปข้ามตอบคอมเมนต์เขานะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามนะคะ ดูทุกคนค่ะแล้วก็เห็นทุกท่านนะคะสำหรับคนที่เมนต์มาขอบคุณทุกกำลังใจค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะนอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบายค่ะ